สองกล่องอ๋อ
สองกล่องเนี่ยอ่าเยอะก็เพิ่งเยอะก็เพิ่งสมัครนะ
อืมอืมบอกบอกไปแชร์แชร์หน่อยแชร์หน่อย
สมัครอ่า เอาแกมาอยู่นี่ฮะเงาะ
เออเอา แชร์หน่อยแชร์หน่อย
ไม่ได้กินแล้วรู้สึกยังไงวะ
อ่าถามเลย
เออ
เอออยากรู้
ถามประสบการณ์เอาเอา
กินแล้วความรู้สึกเป็นยังไงเออ
ไม่ไม่พูดพูดบอกบอกอืม
กินซองแรกอ่าเอาซองแรกก่อน
มันมีแบบผลข้างเคียงกับคนที่เขาเป็นโรคเยอะไหมไม่มีใช่
ซองแรกยังไม่รู้สึก
อ่า
ไหม
ซองที่สองนั้นรู้สึก ผ่อนคลายดีขึ้น
อืมอืม
อ่า
ไม่ไม่ปวดแล้ว
อ่าเอาฟัง
เป็นอะไรที่ปวดนะ
ฟังนี่ก่อน
ปวดหัวไมเกรน
อ๋อปวดหัวไมเกรน
เป็นเป็นมานานหรือยัง
หมอ หลายปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้วอ่า หลายปีแล้ว
กินยาอื่นไม่หาย
อ่าอ่าอ่า
พอมาลองกิน Bizzler
มา ไอ้นี่เดอะ Bizzler ใช่ไหมคะ
สองสองซอง
สองกล่อง
รู้สึก
สองตอนแรกกินสองซอง
สองซอง
ตอนแรกสอง
ก่อน
ใช่
ซองค่ะ
วันละซองวันละ
วันละซอง
ค่ะ
ซอง
วันละซองสองซอง
อ่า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 
คือ
ค่ะ
รู้สึก
ซองแรกไม่รู้สึก
อ่าอ่า
พอซองที่
พอซองที่
ซองที่สอง
สอง
สองรู้สึกหายขึ้น
อ่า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 
กินต่อเนื่อง
ค่ะ
หมดไปสองกล่องแล้ว
อ่าค่ะ
รู้สึกหายแล้ว
เออรู้สึกมันโล่งใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ปวดมันโล่ง
อ่าอ่าอ่า
นอนหลับสบาย
อ่า
เมื่อก่อนนอนไม่หลับ
อ่าอ่า
ตอนนี้
อืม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 
นอนหลับ ดีขึ้นแล้ว